You listening มนุษย์มงคล Podcast สวัสดีค่ะ ดิฉันปรินแก้ววัชรพล ผู้คิดค้นและเผยแพร่ทฤษฎีกลับหลังหัน พบกับรายการที่นำทฤษฎีกลับหลังหันมาประยุกต์ใช้กับทุกเรื่องของชีวิต เพื่อให้คุณพบอิสรภาพในทุกด้านค่ะ การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ โชคลาภ ความสัมพันธ์ การแบ่งปันสู่สังคม อิสรภาพทางจิตวิญญาณ ครบทุกเรื่องที่นี่ สามารถติดตามรายการทฤษฎีกลับหลังหันได้ที่ช่อง YouTube ช่องหลัก รวยเฮงเก่งดีทฤษฎีกลับหลังหัน Facebook Fanpage มาสเตอร์ปริน ดอท คอม ทฤษฎีกลับหลังหันกฎจักรวาลภาคปฏิบัติใช้ได้ในชีวิตจริง และที่เว็บไซต์ของเรา ดับเบิลยู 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 ดอท มาสเตอร์ปริน ดอท คอม ค่ะ บนโลกใบนี้นะคะ ไม่มีใครไม่พบกับปัญหาค่ะ แน่นอนปัญหาเล็กปัญหาใหญ่ ใช้ชีวิตอยู่ตรงไหนก็มีปัญหานะคะ ปัญหามาตั้งแต่ความหิวใช่ไหมคะ ปวดท้อง ง่วงนอน เมื่อย นั่งมากก็เมื่อยนะคะ เปลี่ยนไปยืน ยืนนานก็เมื่อย เป็นปัญหาได้เหมือนกัน ปัญหาพื้นฐานเหล่านั้นหลายคนก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นปัญหาชีวิตอะไรนะคะ แล้วเราก็คงจะไม่ต้องเอ่อมาอุปมาอุปไมยกันอย่างนั้นซะทีเดียว ปรินเข้าใจค่ะว่าเพื่อนๆสมาชิกนะคะ ชนเผ่ามนุษย์มงคลก็พบเจอปัญหาเป็นเรื่องที่ หลายๆคนต้องเผชิญ จริงๆแล้วปัญหามันอยู่ที่ว่ามุมมองของเราด้วยต่างหากอีกนะคะว่าเราจะมองสิ่งที่เกิดขึ้นว่าเป็นปัญหา หรือว่ามันคือเปลือกห่อหุ้มปัญญาเข้ามาหาเรานะคะ แต่เอาละค่ะก่อนที่เราจะมีสติเพียงพอหรือว่าดึงปัญญาออกมาได้เพียงพอในการเผชิญปัญหา แน่นอนค่ะบางทีตอนหน้างานเนี่ย เราพบสิ่งที่มากระทบเนี่ยนะคะ หลายๆครั้งก็ยังไม่มีสติพอหรอกค่ะที่จะอ๋ออันนี้คือปัญญาที่ถูกห่อหุ้มมาด้วยเปลือกของปัญหา ถ้าฉันสามารถเจียระไนมันได้ฉันก็จะได้พบสิ่งดีๆที่มอบคุณค่าการเจริญเติบโตให้กับชีวิตและจิตวิญญาณ เราก็รู้นะคะ แต่บางทีตอนที่เจอต่อหน้าเนี่ยค่ะ มันไม่ มันคิดไม่ได้แบบนั้นนะคะ อันนี้ก็ต้องค่อยๆฝึกกันไป ถ้าเราจะมาดูกันจริงๆแล้วปัญหาเนี่ยนะคะ ตามหัวข้อเนี่ยบอกว่าปัญหาบนโลกใบนี้มีแค่สองชนิด ถ้าท่านใดที่ติดตามรายการกันมาตลอดนะคะ ก็จะทราบแล้วล่ะว่าปัญหาสองชนิดนี้คืออะไร แต่ว่าถ้าบางท่านเพิ่งจะมาพบกันที่รายการพอดแคสต์มนุษย์มงคล ทฤษฎีกลับหลังหันรวยเฮงเก่งดีเนี่ยนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ฟังรายการพื้นฐานกันมาก่อนตลอด หนึ่งพัน กว่าเทปที่ผ่านมานะคะ ปรินได้แนวคิดนี้ค่ะมาจากการดูภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง เรื่อง Seven Years in Tibet นะคะเป็นภาพยนตร์ที่คุณแบรดพิตต์นะคะนำแสดงแล้วก็เป็นเรื่องของการที่เขาไปใช้ชีวิตอยู่ที่ทิเบตนะคะได้เป็นพระสหายขององค์ดาไลลามะในเรื่องนะคะ แล้วก็มีฉากหนึ่งเป็นไดอะล็อกเป็นบทเป็นบทพูดนะคะซึ่งปรินก็ไม่ทราบว่าเป็นบทสนทนาเอ่ออย่างนั้นจริงหรือไม่นะคะแต่คิดว่าคงจะเป็นแนวคิดขององค์ท่านดาไลลามะนั่นแหละนะคะในหนังเนี่ยเขาก็มีตอนหนึ่งที่พระเอกกำลังเจอปัญหานะคะ ตัวทิเบตเองก็เจอปัญหาค่ะการรุกรานอะไรต่างๆนะคะก็ต้องไปดู ทีนี้ ในเรื่องเนี่ยค่ะองค์ดาไลลามะซึ่งขณะนั้นยังทรงพระเยาว์อยู่นะคะก็ได้พูดกับพระเอกนะคะแบรดพิตต์เนี่ยว่า ปัญหาบนโลกเนี่ยมันมีแค่สองอย่างเท่านั้นแหละ ปัญหาที่แก้ได้กับปัญหาที่แก้ไม่ได้ ปัญหาไหนแก้ได้ก็ไม่ต้องไปทุกข์กับมันเพราะมันแก้ได้ ปัญหาไหนที่มันแก้ไม่ได้ก็ต้องไม่เป็นทุกข์กับมันละล่ะเพราะมันแก้ไม่ได้นะคะ ได้ฟังดังนั้นปรินก็ว่าเป็นประโยคที่ลึกซึ้งแล้วก็หลายๆครั้งในการจัดรายการทฤษฎีกลับหลังหันก็จะนำมาพูดกับเพื่อนๆเสมอเลยค่ะว่า เวลาเราเจอกับสิ่งเข้ามาท้าทายในชีวิตเนี่ยเราก็ต้อง ก็ต้องดูออกนะคะว่าอันไหนมันแก้ได้อันไหนมันแก้ไม่ได้นะคะ แต่ทีนี้เวลาในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ย ความซับซ้อนของเรื่องราวเหตุการณ์ที่เราพบเนี่ยค่ะมันไม่ได้ตัดสินได้ง่ายๆซะทีเดียวถูกไหมว่าอ๋อปัญหานี้ไปอยู่กลุ่มแก้ได้ปัญหานี้ไปอยู่กลุ่มแก้ไม่ได้มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นบางทีมันซับซ้อนค่ะบางครั้งเรื่องนี้เข้ามาตอนแรกมันเหมือนจะแก้ได้ แต่ว่าทำไปทำมามันไม่มีทางแก้นะคะหรือบางเรื่องเป็นเรื่องที่ดูใหญ่อยู่ดูใหญ่กับชีวิตเรามากเลยเหมือนจะแก้ไม่ได้ไม่มีทางออกนะคะสักพักหนึ่งอยู่ไปอยู่มานะคะจัดการตรงนั้นตรงนี้ไปอ้าวแก้ได้ซะงั้นนะคะดังนั้นในแนวคิดที่ว่าปัญหาบนโลกนี้มีแค่สองแบบนะคะสองชนิดคือปัญหาที่แก้ได้และแก้ไม่ได้เนี่ยปรินว่าเราสามารถจะใช้ในจังหวะแรกของการที่เราเผชิญเหตุการณ์ที่เราไม่ชอบนะคะที่เป็นอุปสรรคเป็นปัญหาชีวิตที่เรานิยามมันว่าเป็นอย่างนั้นเนี่ยสเต็ปแรกเนี่ยเราจะได้เบา เบาแรงกระทบลงไปนะคะว่าอ๋อ ไม่เป็นไรหรอกเจอปัญหาก็มันมีแค่สองอย่างนั่นแหละแก้ได้กับแก้ไม่ได้นะคะเพื่ออะไรคะเพื่อทำให้เรามีพลังนะคะในการที่จะไป ไปจัดการมันต่อนะคะ ตอนนั้นน่ะเรายังไม่รู้หรอกค่ะว่าสิ่งที่เรากำลังเผชิญน่ะมันแก้ได้หรือเปล่า นะ แล้วบางทีมันก็กลายกลายกลับได้เหมือนที่ปรินบอกเมื่อกี้ค่ะ บางคนเจอสมมุติเป็นปัญหาหนี้สินอย่างเงี้ย ตอนแรกที่เจอก็เหมือนมันจะแก้ไม่ได้เลย มันมืดแปดด้านนะคะ เราจะจัดกลุ่มมันไปที่ปัญหาที่แก้ไม่ได้ซะทีเดียวเลยก็คงจะไม่ใช่ใช่ไหมคะ เพราะเดี๋ยวสักพักหนึ่งพอคุณปรับจิตใจตัวเองได้นะคะ คุณไปดูเทปคนชนะหนี้ในทฤษฎีกลับหลังหันนะคะ ไปดูซีรีส์ของการจัดการหนี้สิน อ้าว คุณเริ่มมีพลังกายพลังใจขึ้นมานะคะ สามารถที่จะเห็นแนวทางในการเอ่ออยู่กับหนี้สินแบบคนชนะหนี้นะคะ แล้วก็เอ่ออยู่แบบคนที่จะพบอิสรภาพทางการเงินตลอดชีวิตอ้าว คุณก็เริ่มรู้สึกขึ้นมาแล้วว่า เอ๊ะ มันมีนี่ มันมีทางออกได้นี่ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ตอนแรกมันเหมือนจะเป็นปัญหาที่ที่แก้ไม่ได้ใช่ไหมคะ แต่อยู่ไปอยู่ไป เอ่อ เราได้เรียนรู้ เราได้พัฒนาหรือว่าอยู่ดีๆก็ไปเจอใครบางคนนะคะ พอเราปรับจิตใจขึ้นมาแล้ว สนามพลังงานในตัวเราเนี่ย มันพร้อมจะไปเจอสิ่งดีๆ ไปเจอคนดีๆแล้วเนี่ยนะคะพร้อมที่จะเปิดรับโอกาสใหม่ๆแล้วเนี่ย เราเริ่มที่จะอยู่กับปาฏิหาริย์การสำนึกรู้คุณนะคะ ใช้ชีวิตอยู่บนพื้นที่แห่งความเป็นไปได้อื่นๆ นอกเหนือจากที่ตาเรามองเห็น เราก็อาจจะไปเจอนะคะ วิธีแก้ปัญหาที่ตอนแรกเหมือนแก้ไม่ได้ อย่างนี้ค่ะนะคะ หรือบางครั้งถ้าอีกกรณีหนึ่งนะคะ ปัญหาเล็กๆ ปัญหาเล็กน้อยบางเรื่องนะคะ แต่เรากลับใช้วิธีการแก้ที่ผิดปัญหาเล็กน้อยที่เราประเมินเองอะค่ะว่า อ๋อ เรื่องนี้เป็นปัญหาที่แก้ได้ ปัญหานี้จิบจิบ แต่เราใช้วิธีที่ผิด หรือเราอาจจะชะล่าใจนะคะ เอ่อ เราอาจจะ คิดอะไรที่มันเล็กน้อยจนเกินไป ก็อาจทำให้ปัญหานั้นลุกลามไปกระทั่งเป็นปัญหาที่แก้ไม่ได้ก็มีนะคะ อย่างเช่นยกตัวอย่างว่า ปัญหาที่เหมือนแก้ได้นะคะ หรือว่ามันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร เช่น คนในครอบครัวทำให้เราไม่พอใจอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ ไม่พอใจวางของผิดที่นะคะ พูดจาไม่เข้าหู หรือว่าทำอะไรนิดๆหน่อยๆค่ะ ลืมปิดประตูปิดน้ำปิดไฟนะคะ ลูกตื่นสายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พ่อแม่ เอ่อ ดุด่าบ้างในบางครั้ง ดูแล้วก็ไม่ใช่ปัญหาที่แก้ไม่ได้อะไรใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราใช้วิธีการจัดการที่ผิดนะคะ มันอาจจะลุกลามใหญ่โตเป็นความบาดหมาง ลงลึกหรือว่าเกิดความเสียหายขึ้นนะคะ บางคน เอ่อ ทะเลาะกันกับคนรักด้วยเรื่องที่เป็นปัญหาที่แก้ได้ แต่ลงไม้ลงมือพลั้งเผลอพลั้งพลาดด้วยการบันดาลโทสะ ก็เลยกลายเป็นปัญหาที่แก้ยากอย่างนี้นะคะ ดังนั้นแล้วถ้าจะสรุปกันนะคะ เพื่อนๆว่า อันดับแรกเลยมนุษย์มงคลก็ต้องรู้ก่อนเนาะว่าไม่มีชีวิตใครไม่พบกับความไม่ชอบใจตราบใดที่เรายังมี การพิจารณานะคะความชอบไม่ชอบการใช่ไม่ใช่ถูกผิดอยู่นะคะยังมีจิตแห่งความเป็นมนุษย์อยู่อย่างนี้นะคะจะต้องเจอแน่นอนของถูกใจไม่ถูกใจนะคะอะไรที่เข้ามาเหมือนทำให้ความสงบของเรามันถูกรังควานถูกบุกรุกรุกรานเราก็จะรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเรายังอยู่บนโลกแบบนี้เรายังมีตัวตนไปกระทบสิ่งแวดล้อมเหล่านี้เนี่ย เราก็ตั้งต้นไว้เลยค่ะว่าชีวิตเราเจอแน่นอนนะคะเรายังเจอแน่นอนเรายังมีอารมณ์กระทบสิ่งนั้นสิ่งนี้อยู่เราจะได้ไม่ตกใจมากเวลาเจอสิ่งที่เข้ามากระทบเพราะว่าเผื่อใจไว้แล้วยังไงก็ต้องเจอนะคะ จากนั้นสเต็ปแรกพอพบค่ะนะคะพอพบแล้วก็ให้รู้ไว้ว่าปัญหามันก็มีแค่สองแบบนะคะแก้ได้กับแก้ไม่ได้ ถ้าแก้ได้ก็แก้ไปก็ดูว่าทำอะไรได้บ้างนะคะ ถ้าแก้ไม่ได้ตอนนี้อ้าวทำอะไรได้บ้างแล้วก็ลองดูว่าอาจจะหาทางแก้มันได้ใช่ไหมคะ เอ่อปัญหาที่แก้ไม่ได้จริงๆเลยก็อย่างเช่นโรคสัจธรรมอะค่ะ เอ่อการตายอย่างเงี้ยนะคะการเกิดการตายการเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ยค่ะอะไรที่เป็นสัจธรรมจริงแท้แล้วมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะคะสมมติคนที่เรารักหรือสิ่งที่เรารักถูกพลัดพรากไปจากความตายอย่างเงี้ยนะคะ เป็นปัญหาที่แก้ตรงนั้นไม่ได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะออกจากความรู้สึกเศร้าหมองไม่ได้มันก็อาจจะเป็นทางแก้ปัญหาอีกวิธีหนึ่งเหมือนกันเพียงแค่มันไม่ได้จบแบบที่เราต้องการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมคะพอเราเริ่มมองเห็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะคะอย่างน้อยๆเราก็มีพลังค่ะในการที่จะ พิจารณาการกระทบนะคะเราจะแสดงปฏิกิริยาต่อเหตุการณ์นั้นอย่างไรให้มันออกมาเป็นทิศทางที่ดีที่สุดแล้วก็ให้มันออกมาคลี่คลายที่สุดจากปัญหาใหญ่ก็ให้มันเล็กลงนะคะถึงมันจะแก้ไม่ได้ก็ยังมีทางออกที่ดีที่สุดให้กับตัวเองและผู้อื่น รวมถึงถ้ามันเป็นปัญหาเล็กๆทำยังไงให้มันไม่เกิด สิ่งกระทบที่ผลเสียหายตามมานะคะไม่ขยายสิ่งที่มันเล็กให้มันใหญ่นะคะในเรื่องของการเกิดปัญหากันอย่างเงี้ยนะคะก็จะทำให้ชีวิตเพื่อนๆสนุกนะคะไปกับการ ปรินชอบใช้คำว่าโต้คลื่น <laughs> ถ้าจะบอกว่าปัญหาเหมือนคลื่นทะเลเนี่ยนะคะมันก็อย่างนั้นแหละค่ะเขาบอกว่า ทะเลจะสวยต้องมีคลื่นชีวิตคนเราก็เหมือนกันนะคะตราบใดที่เรายังมีมหาสมุทรอารมณ์รักโลภโกรธหลงอยากนะคะเป็นสุขเป็นทุกข์ อันนั้นของฉัน อันนี้ของเธอ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เธอผิด ฉันถูก เธอถูก ฉันผิด อยู่แบบนี้ค่ะ มันก็ยังเป็นทะเลที่มีคลื่นนะคะ ดังนั้นคลื่นมาเราก็เห็นว่ามันเป็นคลื่นนะคะ คลื่นเล็กก็จัดการไปแบบคลื่นเล็ก คลื่นใหญ่ก็จัดการไปแบบคลื่นใหญ่นะคะ พูดแบบนี้เหมือนจะง่าย แต่ว่ามันก็ง่ายนั่นแหละค่ะ เพียงแค่บางครั้งเวลาที่เราเจอสถานการณ์จริงๆ เราอาจจะ เอ่อ ส่งแรงกระทบออกไปที่ค่อนข้างรุนแรงนะคะ ปรินก็เลยอยากจะขอนำเทปนี้มาฝากเพื่อนๆว่าก็ลองคิดในสเต็ปแรกอะค่ะว่า อืม เราก็เจอแล้วล่ะอุปสรรคปัญหาเป็นเรื่องธรรมดา เพราะเรายัง ยังกระทบอยู่นะคะ ยังมีตัวเราคอยกระทบอยู่ แต่ถึงยังไงก็แล้วแต่นะคะ มันก็มีแค่สองเรื่องนี้แหละบนโลก เรื่องที่แก้ได้กับแก้ไม่ได้นะคะ ซึ่งเราก็ยังตัดสินไม่ได้ด้วยว่ามันใช่แบบไหน แบบแก้ได้หรือแก้ไม่ได้ก็ยังไม่รู้แน่ เอาเป็นว่าอะไรทำได้ดีที่สุดตอนนี้ทำไปนะคะ อะไรที่ดีที่สุดทั้งกับเราและผู้อื่นนะคะ ทำไป ทำไปให้มันคลี่คลายนะคะ สิ่งหนึ่งที่ปรินมักจะพูดกับเพื่อนๆใน เอ่อ รายการทฤษฎีกลับหลังหัน รายการอาชีพมหัศจรรย์ หรือว่าจะเป็นรายการปาฏิหาริย์การสำนึกรู้คุณก็คือว่า หลายๆ ครั้งการที่เราบอกว่าเราไม่มีทางออกกับปัญหาชีวิตนะคะ เป็นเพราะว่าเราให้ทางออกกับตัวเองน้อยไป นะคะ ให้ทางออกกับตัวเองน้อยไป อย่างเช่นเราเกิดปัญหาการพลัดพรากจากคนรักหรือสิ่งที่เรารัก เรามีทางออกให้ชีวิตทางเดียวก็คือ เราอยากได้เขากลับมา หรือว่าอยากได้สิ่งนั้นทรัพย์สินเงินทอง สิ่งของต้องใจนั้นกลับมา ซึ่งทางนั้นน่ะมันเป็นไปไม่ได้นะคะ ในทางกายภาพมันเป็นไปไม่ได้ ทีนี้ถ้าเราไม่ให้ทางออกอื่นกับชีวิต เราก็จะบอกตัวเองว่าปัญหานี้มันแก้ไม่ได้ ใช่ไหมคะ แต่ที่จริงมันอาจจะมีทางทางออกใหม่ มันไม่ได้แก้ปัญหาด้วยจุดจบแบบนั้น แต่มันอาจจะเป็นการแก้ปัญหาด้วยการที่เรา สามารถที่จะมีจิตใจเบิกบานในสภาวะของคนที่ไม่มีสิ่งนั้นอยู่ในครอบครอง อย่างเงี้ยค่ะ เรามีสุขภาวะในฐานะของคนที่ไม่ได้ครอบครอง สิ่งของนั้นนะคะ เรามีสุขภาวะในฐานะของคนที่ไม่มีคนคนนั้นอยู่ในชีวิตเรา อย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นทางออกทางหนึ่งใช่ไหมคะ มันก็เป็นทางแก้ทางหนึ่ง แค่มันไม่ได้จบแบบที่เราคิดว่ามันเพอร์เฟกต์ที่สุด เนี่ยแหละค่ะ ปัญหาชีวิตนะคะ ก็ขอส่งเป็นกำลังใจให้สมาชิกนะคะ สำหรับ เอ่อ สิ่งที่เราจะต้องเจอกันทุกคนค่ะ ยากดีมีจนก็ต้องพบกับสิ่งที่ต้องใช้สติปัญญาในการเข้าไปเข้าใจแล้วก็บริหารจัดการชีวิตนะคะ เป็นกำลังใจให้กับสมาชิกทุกๆท่านค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกันด้วยตามช่องทางต่างๆที่ได้บอกเล่ากันไว้นะคะ กับพอดแคสต์มนุษย์มงคลทฤษฎีกลับหลังหัน รวยเฮงเก่งดีค่ะ